อันนี้คือยอดที่ใช้อ่าตัว
อ่า
N คีเลตขวดสีเขียว
ใช่
มันมันเป็นยังไงครับพี่
มันยอดมันจะยืดครับ ยืดยอดยาวแล้วใบมันก็จะใหญ่ใหญ่กว่าปกติที่เคยเคยใช้มาครับ
อ่า อ่า อืมนี่อันนี้จากอ่า N คีเลตขวดสีเขียว
ครับ สีเขียวครับ
อืม
เนี่ยครับมันไม่เหมือน ไม่เหมือน <chuckles> ไม่เหมือนปีที่ไม่เคยได้ใช้ไง
โอ้แล้วแล้วใบนี้แบบนี่เลยนะ
ยอดมันจะ ใช่ครับ ใบใหญ่มาก
ใบใหญ่อ่ะอันอันนี้ทุเรียนอะไรพี่
นี่ หมอนทองครับตัวเนี้ย
ตัวนี้หมอนทองอายุเท่าไหร่ครับ
อายุสองปีกว่าๆเกือบสามปี
สองปีอ่า
ครับ
หมอนทองของพี่บรรหารอันนี้อำเภอ
กาญจนดิษฐ์ครับ
กาญจนดิษฐ์สุราษฎร์ธานีนะครับผมของพี่บรรหาร
ครับ อืม
อ๋อสวยๆเลยโอ้มันยาวดีนะพี่นะ
ครับ <chuckles> ยอดมันยาว
เนาะ
ยอมรับว่ามันยาว
อืมพี่บรรหารว่าเป็นไง
ว่าผมทำ ผมมั่นใจว่าเป็นเพราะแต่ผมใช้คีเลตเพราะว่ายอดมันจะยาวยืดครับ
เอ็นคีเลตอ่ะนะ
ดูดูแต่ละยอดนะครับ ปกติอ่ะมันจะกิ่ง
โอ้
ไอ้เนี่ยยอดแบบเนี้ยมันจะเดินตลอดเวลา
อ่าอ่าอ่า
ครับ แล้วใบมันก็จะสมบูรณ์ ถ้ามันถ้าใบใหญ่เนี่ย เรามองโลกมองอะไรมันก็ผมก็ว่ามันง่ายไง
อ่ามันมันก็เราจะดูสังเกตง่าย
อ่า ใช่ครับ อ่าฮะ
เออเออเออแล้วใบสมบูรณ์นะ
มันจะสังเกตง่าย มันจะดูง่ายว่า เออ ใบมัน
เหมือนเหมือนมันแต่งแต่งออกมาเลยเนาะ
ใช่ใช่
<laughs>
โอ้
มันคนอื่นอาจจะมองว่าเออผมแต่ผมมองว่าเออใบมันยาวครับ
ครับ
ยอดมันยาว
ดีไหมพี่ชอบไหมอย่างนี้
ผมว่ามันมันบริหารจัดการง่ายนะ
อ่ามันจัดการง่าย
ถ้าใบมันสวยอ่ะ
อ่าอ่าอ่า
ครับ
โอเคครับเออ
ทุเรียนอ่ะ